เมื่อลูกถึงวัยเริ่มเลียนแบบพฤติกรรม พ่อแม่ที่มีลูกเล็กต้องระวัง
หนูชอบพี่เจมส์จิตรงไหนคะ
ตรงผมเขาอ่ะ
เพราะผมก็เป็นยังไงคะลูก
ผมเขาสั้นมากแล้วก็หล่อมาก
ถ้าหนูเจอพี่เจมส์จิหนูจะบอกเขาว่าไงคะ
พี่เจจิได้บอกหนูว่าสวยจังตอนหนูครบ55 ปีเหมือนเขาแล้วเขาจะได้แต่งงานกับหนู เขาจะได้เป็นเจ้าชายของหนูและหนูจะได้เป็นเจ้าหญิงของเขา
คุณพ่อคุณแม่คะ เมื่อลูกที่น่ารักของเรานั้นเริ่มเปลี่ยนไป มีพฤติกรรมแปลกๆ เริ่มที่จะเลียนแบบพฤติกรรมนะคะ จะทำยังไงดี จะมีผลเสียกับเด็กยังไงบ้าง และจะมีวิธีแก้ไขหรือว่าการแก้ปัญหายังไง ถ้าอยากให้ลูกของเรานั้นเป็นเด็กที่น่ารักสำหรับทุกคนนะคะ เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องดูให้จบนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่คะกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะ ทราบไหมคะว่าการเลียนแบบของลูกเริ่มตั้งแต่ที่เขานั้นอยู่ในครรภ์คุณแม่แล้วนะคะ เรามาดู2เหตุการณ์นี้นะคะ อันแรกบ้านไหนที่เป็นแบบนี้คะ ท่าทางนอนของลูกนั้นถอดแบบพ่อมาเป๊ะเลย รอยยิ้มของลูกนะ ถอดแบบแม่มาเป๊ะเลย หรือว่าท่านั่งของลูกเหมือนกับคุณตาคุณยาย หรือว่าคุณปู่คุณย่าเป๊ะเลย อันนี้นะคะก็คือการเลียนแบบพฤติกรรมของเด็กทารกนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เวลาที่แม่หรือว่าพ่อเนี่ยนะคะ ต้องการอยากจะให้ลูกทำอะไร แล้วลูกไม่ทำตาม คุณพ่อคุณแม่จะกลายร่างเป็นยักษ์ส่งเสียงดัง เพื่อที่จะให้ลูกนั้นทำตาม ลูกจะกลายร่างเป็นยักษ์และทำตามเหมือนคุณพ่อคุณแม่บ้าง เวลาที่เขาอยากจะให้ใครทำอะไรสองเหตุการณ์ที่ยกตัวอย่างทำให้เรารู้ว่าไอ้เจ้าพฤติกรรมเลียนแบบของลูกเนี่ยนะคะ มันไม่ได้หมายถึงด้านลบอย่างเดียว ซึ่งเขาสามารถเลียนแบบเราทั้งวิธีคิด วิธีการพูด และก็พฤติกรรมท่าทางเลยนะคะ นั่นก็หมายถึงว่ามันคือการพัฒนาสมองอย่างหนึ่งของลูกเราค่ะ การที่ลูกของเรานั้นจะเลียนแบบพฤติกรรมพ่อแม่ แล้วก็สิ่งแวดล้อมรายละเอียดรอบตัวเขาได้เนี่ย เขาจะต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5ของเขาด้วยนะคะ เรามาดูรายละเอียดพฤติกรรมการเลียนแบบแต่ละช่วงวัยของลูกเราเลยนะคะ พอลูกเริ่มเข้าช่วงวัยเดือนที่4เนี่ย เราจะเริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมการเลียนแบบของลูกเราได้ชัดเจนขึ้นค่ะ สังเกตจากการที่ลูกของเรานั้นเริ่มที่จะเลียนแบบท่าทางบางอย่างได้ เลียนแบบรอยยิ้มของคุณพ่อคุณแม่ได้นั่นเองค่ะ พอลูกเข้าอายุประมาณสัก6เดือนเนี่ยนะคะ ลูกของเราก็จะเริ่มเลียนแบบท่าทางได้มากขึ้น และก็เริ่มรับรู้อารมณ์ทางใบหน้าของคุณพ่อคุณแม่ได้มากขึ้นนะคะคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่มีลูกอยู่ในช่วงอายุประมาณนี้นะคะ ทดลองดูนะคะว่าให้คุณพ่อคุณแม่นั้นทำหน้านิ่งไม่คุยกับลูกนะคะ แล้วลองดูปฏิกิริยาของลูกดูนะคะ เขาจะพยายามใช้เสียงเพื่อเรียกร้องความสนใจให้เราหันไปหาเขา ถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังทำหน้านิ่งไม่สนใจเขาอยู่นะคะ คราวนี้แหละค่ะ ลูกของเราก็จะเริ่มร้องไห้งองแงนะคะ ถ้าเราไปกอดยิ้มให้เขานะคะ ลูกของเราก็จะหยุดร้องไห้ยิ้มตอบทันที คุณพ่อคุณแม่ทดลองดูได้นะคะ พอลูกมีอายุประมาณ8เดือน ลูกของเราก็เริ่มที่จะเลียนแบบคำพูดได้
แมม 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 เรียกแมมก่อน แมม แมม
จะสังเกตว่าเขาพยายามที่จะเลียนแบบเสียงคำพูดของเรานั่นเองค่ะ ช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่จะต้องหมั่นพูดคุยกับลูกเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะเสริมสร้างทักษะในด้านการฟัง แล้วก็เป็นการสร้างคลังคำศัพท์ให้กับลูกของเราด้วยค่ะ พอลูกของเราอายุประมาณ1ขวบ ช่วงนี้จะเป็นช่วงวัยที่สำคัญมากค่ะ ต่อการเลียนแบบพฤติกรรมทุกอย่างของพ่อและแม่นะคะ เพราะว่าร่างกายของเด็กมีพัฒนาการขึ้นมาก เด็กบางคนเดินคล่องนะคะ หรือว่าบางคนเริ่มที่จะพูดได้หลายคำแล้ว ดังนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นคำพูด อารมณ์ ท่าทาง รวมทั้งพฤติกรรมที่สุ่มเสี่ยงจะทำให้เด็กเลียนแบบได้นะคะ อย่างเช่นนะคะ การพูดเสียงดัง การทะเลาะกันต่อหน้าลูก การเล่นมือถือ การสูบบุหรี่แบบนี้นั่นเองค่ะ ที่บอกให้คุณพ่อคุณแม่ระมัดระวังนี่นะคะ เพราะว่าในช่วงวัยนี้เนี่ยเด็กเขาจะบันทึกสิ่งต่างๆไว้ในสมองของเขาทั้งหมดเลยค่ะ พอลูกเข้าช่วงอายุ 2-3 ขวบ ตอนนี้ลูกของเราจะเริ่มเชื่อมโยงสิ่งต่างๆที่เขาบันทึกไว้ในสมอง และก็เริ่มสะสมสิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นไปด้วยค่ะช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ปล่อยให้ลูกนั้นดูทีวี เล่นมือถือตามลำพัง จะทำให้ลูกของเรานั้นเสี่ยงต่อพฤติกรรมด้านลบค่ะคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเกิดเขานั้นสะสมในด้านลบ เขาก็จะนำด้านลบมาใช้ ซึ่งช่วงวัยนี้นะคะ เป็นช่วงวัยที่สำคัญมากสำหรับลูกอีกช่วงหนึ่งนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ พฤติกรรมเลียนแบบส่งผลเสียต่อเด็กหรือไม่คุณพ่อคุณแม่คะ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าพฤติกรรมการเลียนแบบของเด็กเนี่ยเขาถือว่ามันเป็นอีกหนึ่งวิธีที่แสดงถึงพัฒนาการของเด็ก เพราะว่าเขาจะต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5 เขาถึงสามารถที่จะเลียนแบบพฤติกรรมคำพูด วิธีคิดของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คนในครอบครัวได้นะคะซึ่งพฤติกรรมบางอย่างของเด็กถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ ที่เขาจะซึมซับ จากพ่อแม่แล้วก็คนในครอบครัว อย่างเช่นเด็กผู้ชายนี่ก็อยากที่จะโกนหนวดโกนเคราอยากเท่เหมือนคุณพ่อ ไปหยิบที่โกนหนวดโกนเคราของพ่อเนี่ยมาลองใช้ทำท่าทางแบบคุณพ่อดูบ้าง หรือว่าเด็กผู้หญิงนะคะ ก็จะไปหยิบลิปสติก หรือว่ารองเท้าส้นสูงของคุณแม่มาใส่นะคะ อยากจะสวยเหมือนคุณแม่นั่นเองค่ะอันนี้นะคะถือว่าเป็นพฤติกรรมปกตินะคะ ไม่ส่งผลเสียในระยะยาวค่ะ และเมื่อเขาโตขึ้นนะคะ พฤติกรรมการเลียนแบบแบบนี้ก็จะหายไปเองโดยธรรมชาติค่ะ เราจะมีวิธีการแก้ไขหรือว่าป้องกันพฤติกรรมการเลียนแบบของลูกอย่างไรบ้าง คุณพ่อคุณแม่คะ ให้เรานั้นแบ่งพฤติกรรมการเลียนแบบของลูกเป็น2อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือการเลียนแบบพฤติกรรมที่ไม่ได้เกิดความเสียหาย เป็นช่วงเวลาที่ลูกของเรานั้นซึมซับพฤติกรรมบางอย่างของคุณพ่อคุณแม่ อันนี้นะคะ ให้เรานั้นอย่าไปสนใจค่ะ แล้วก็เบี่ยงเบนความสนใจของลูกอย่างเช่นนะคะ เวลาที่คุณแม่ไปทำงานก็จะแต่งตัวสวย แต่งหน้าทาปาก ใส่รองเท้าส้นสูง ลูกเห็นแบบนี้ ลูกก็อยากเหมือนคุณแม่บ้างใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ในวันหยุดที่เราแต่งตัวธรรมดาสบายๆเนี่ย ให้เรานั้นชักจูงลูกด้วยการที่บอกลูกว่า วันนี้แม่แต่งตัวแบบนี้ก็ดูดีดูสวยไปอีกแบบนึงนะ อันนี้นะคะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจของลูกอีกแบบนึงนั่นเองค่ะ และอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นพฤติกรรมการเลียนแบบก้าวร้าวรุนแรงที่ลูกของเรานั้นซึมซับมา อันนี้นะคะ เราจะต้องทำให้ลูกของเรานั้นรู้ว่าเป็นเรื่องไม่ดี โดยการที่เรานั้นเมินเฉยต่อพฤติกรรมของลูก แสดงให้ลูกเห็นว่าเราไม่ยอมรับพฤติกรรมอันนี้ของลูกค่ะ ลูกของเราจะรับรู้ได้ค่ะว่าพฤติกรรมที่ลูกทำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและเมื่อคุณพ่อคุณแม่ปฏิบัติแบบนี้ซ้ำๆนะคะ ลูกของเราจะเลิกพฤติกรรมไม่ดีเหล่านี้ไปเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ พฤติกรรมการเลียนแบบของลูกจะส่งผลต่อลูกในอนาคตอย่างไร ขึ้นอยู่กับการอบรมสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ และคนใกล้ชิดในครอบครัวจะต้องอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ในแต่ละช่วงวัยของลูกจะมีความสำคัญที่แตกต่างกันถ้าช่วงวัยไหนที่ต้องการความรักความอบอุ่นของคุณพ่อคุณแม่ เราจะต้องใกล้ชิดและให้ความรักความอบอุ่นกับลูกเป็นพิเศษ ถ้าลูกของเราเริ่มที่จะมีความรับผิดชอบตัวเองได้ เริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่มความใกล้ชิดเป็นการพูดคุยมากขึ้นค่ะ เพื่อที่จะแชร์ข้อมูลระหว่างเรากับลูกนะคะ ค่อยๆให้ลูกนั้นซึมซับคำสั่งสอนของเราไปในตัวนั่นเองค่ะ
แมม
ยัง
แมม
ยัง
แมม เรียกแมมก่อน แมม
กัน
แมม
ภูค่ะ ภูค่ะหนูชื่อภูมากับแม่และมากับยาย
ถ้าหนูเจอพี่เจมส์จิหนูจะบอกเขาว่าไงคะ
พี่เจจิได้บอกหนูว่าสวยจัง เขาจะได้รักหนูตลอดไปตอนหนูครบ55 ปีเหมือนเขาแล้วเขาจะได้แต่งงานกับหนูเขาจะได้เป็นเจ้าชายของหนูและหนูจะได้เป็นเจ้าหญิงของเขา
เป็นยังไงคะสำหรับพฤติกรรมเลียนแบบของเด็กที่ Kids Family นำมาฝากในวันนี้ จบคลิปนี้แล้ว Kids Family ยังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชมมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเลี้ยงลูก การส่งเสริมพัฒนาการต่างๆของลูก การส่งเสริมทางด้านจินตนาการให้กับลูกรัก ซึ่งทาง YouTube ได้เลิกโหมดเตือนช่องเด็กและช่องครอบครัวอย่าง Kids Family แล้วนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่แชร์ข้อมูลดีๆให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นได้ทราบด้วยนะคะ เรายังมีอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถพูดคุยติดต่อกันได้ นั่นก็คือทางเพจ Mom and Dad Family ค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่เข้ามาแชร์ข้อมูลแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวกันเยอะๆ มาร่วมกันสร้างลูกของเราให้มีมากกว่าความฉลาด และให้เวลาคุณภาพกับลูกของเราร่วมกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ